เมื่อกษัตริย์หมกมุ่นแต่เรื่องการแสวงหาความสุขส่วนตัว หลงไหลในอิสตรี โดยไม่สนว่าหญิงนั้นจะเป็นลูกหรือเมียของผู้ใด ทำให้ประเทศชาติลุกเป็นไฟ ประชาชนต่างลุกฮือ เพราะทนไม่ไหวต่อพฤติกรรมของกษัตริย์สุดฉาว คาวโลกี แล้วในท้ายที่สุดจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง The Treacherous สองทรราชโค่นบัลลังก์ พงศาวดารแห่งราชวงศ์โซชอนจารึกไว้ว่า ในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้า กษัตริย์ยอนซัน รับสั่งเกณฑ์สาวงามทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้าวัง ทำให้ประชาชนจำนวนมากไม่พอใจ เรื่องทั้งหมดเริ่มขึ้นเมื่อยายของฝ่าบาทได้มอบชุดที่แม่ฝ่าบาทได้ใส่ก่อนที่นางจะตาย ให้กับสองขุนนางพ่อลูก อิมซาฮงและอิมซองแจ ข้าราชการที่เลียเก่งที่สุด สองพ่อลูกได้เป่าหูฝ่าบาทถึงเรื่องราวการตายของแม่พระองค์ ทำให้ฝ่าบาทนั้นขาดสติ เพราะเสื้อผ้าเพียงชุดเดียวทำให้วังหลวงต้องกลายเป็นทะเลเลือด ฝ่าบาททรงฆ่าพระสนมของพระบิดา พร้อมกับสั่งฆ่าขุนนางทุกคนที่แพร่ข่าวลือเกี่ยวกับแม่พระองค์ แม้แต่ผู้เกี่ยวข้องทุกคนที่ตายไปแล้วก็ยังสั่งให้ขุดศพขึ้นมาแล้วฆ่าอีกครั้ง มีเพียงสองพ่อลูกเท่านั้นที่มีความสุขกับเหตุการณ์นี้ วันหนึ่งขณะที่ฝ่าบาทกำลังวาดรูปเปลือยของหญิงสาว สองพ่อลูกก็ได้นำฉากหลังลายมังกรที่ประดับด้วยมีดเงินเข้ามาถวาย ซึ่งฝ่าบาทก็ถูกใจอย่างมาก แล้วฝ่าบาทก็ได้ทรงถามความเห็นเกี่ยวกับรูปที่พระองค์ทรงวาดกับสองพ่อลูก อิมซุงแจก็บอกว่าภาพนี้มันเป็นเพียงผลงานบ้านๆเท่านั้น แล้วอิมซุงแจก็ได้เขียนชื่อตนเองลงบนภาพ เขาบอกว่าแค่นี้ก็ไม่เสียชื่อของฝ่าบาทแล้ว และยังถือเป็นผลงานชิ้นเอกของเขาได้เลย ทำให้ฝ่าบาทพอใจอย่างมาก จากนั้นอิมซุงแจก็ได้มาเที่ยวหอนางโรม วันนี้มีเด็กสาวหน้าใหม่คนหนึ่ง นางชื่อว่าซองจุงแม ทั้งสองได้พนันกันว่า ทุกครั้งที่อิมซุงแจดื่มเหล้า ซองจุงแมจะต้องถอดเสื้อผ้าหนึ่งชิ้น ถ้าหากว่าเขาล้มก่อน นางก็จะได้ภาพวาดพร้อมกับเข้าไปอยู่ในวังอย่างสุขสบาย แต่ถ้าหากเขาดื่มเหล้าได้จนหมด นางจะต้องเดินเปลือยกายกลับบ้าน โอ้โห แค่คิดก็มันแล้วครับ ซึ่งอิมซุงแจก็ดื่มเหล้าซะเกลี้ยงเลย ทำเอาผมนี่ถึงกับดูเพลินเลยทีเดียวครับ แล้วอิมซาฮงก็ได้เข้ามาห้ามลูกชายเอาไว้ ทำให้คืนนั้นซองจุงแมล่อตัวไปได้ อิมซุงแจบอกกับพ่อว่าเขาทำแบบนี้เพราะต้องการให้นางรู้ว่ากษัตริย์ที่แท้จริงเป็นคนเช่นไร เวลาต่อมาฝ่าบาทก็ได้ออกมาล่าสัตว์ พระองค์ได้ฉุดฆ่าหญิงสาวชาวบ้านและข่มขืนย่ำยีนางกลางที่โล่งแจ้ง หลังจากนั้นฝ่าบาทก็นึกสนุก บังคับให้องค์ชายจินซองแข่งม้ากับพระองค์ ในระหว่างแข่งฝ่าบาทก็ได้เห็นกลุ่มนักฆ่าเข้ามาจู่โจม ทำให้พระองค์ตกจากม้า แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นเพียงแค่นกกระสาเท่านั้น ฝ่าบาททรงโกรธมากจึงฆ่าม้าทิ้ง พร้อมกับสั่งฆ่านกกระสาทั้งประเทศ อยู่มาวันหนึ่งฝ่าบาทก็ได้มีรับสั่งให้สองพ่อลูกเกณฑ์สาวงามจากทั่วประเทศเข้าวัง เพื่อจะคัดสรรหญิงสาวมาให้กำเนิดรัชทายาท การต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจระหว่างอิมซุงแจกับพระมเหสีจางจึงได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งพระมเหสีก็ได้เลือกซองจุงแมเข้าทำการแข่งขันในครั้งนี้ ส่วนอิมซุงแจก็ได้ถือโอกาสนี้ใช้อำนาจที่มีในการรับเงินสินบนเป็นจำนวนมาก และสั่งเกณฑ์ลูกสาวของขุนนางที่เขาไม่ชอบเข้าวัง โดยหนึ่งในนั้นก็คือใต้เท้าโจ อดีตเพื่อนของพ่อเขาที่ครั้งหนึ่งเคยใส่ร้ายป้ายสีพ่อของเขาจนต้องโดนปลดจากตำแหน่ง แม้ว่าลูกสาวของเขาจะขี้เหร่ก็ตาม จากนั้นอิมซุงแจก็ได้มาดูโชว์การแสดงฆ่าสัตว์ จนเขาได้พบกับจองฮาวานางเอกของเรา ทำเอาซุงแจถึงกับมองนางตาค้างไปเลยทีเดียว เพราะท่าทางของนางคล้ายกับหญิงที่เขาเคยหลงรักในสมัยวัยเด็ก เขาจึงได้แอบตามนางมา จนพบกับชาวบ้านที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น อิมซุงแจที่พรากหญิงสาวจำนวนมาก พวกเขาจึงได้ลุมทำร้ายอิมซุงแจจนเขานั้นสลบไป ดีว่านางเอกได้เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ พอซุงแจฟื้นขึ้นมานางเอกก็ขอร้องให้เขาพานางเข้าวัง เพราะพ่อของนางมีหนี้สินจำนวนมาก แต่ซุงแจก็ปฏิเสธ ในวันต่อมาขณะที่ซุงแจมารับตัวลูกสาวของใต้เท้าโจ เขาก็ได้พบว่านางเอกได้ปลอมตัวเป็นลูกสาวของใต้เท้าโจ เพื่อใช้หนี้ให้กับพ่อ แต่ซุงแจก็ยอมให้นางเอกเข้าวัง และคืนนั้นเองนางเอกก็เกือบถูกทหารถึงสี่คนลุมขืนใจ แต่ดีว่าอิมซุงแจเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน ทั้งหมดเป็นคำสั่งของอิมซาหงพ่อของเขา ที่หวังจะล้างแค้นใต้เท้าโจที่เคยใส่ร้ายป้ายสีเขา ซุงแจจึงได้เตือนสติพ่อว่าหญิงงามนั้นหายาก อย่าให้เรื่องเล็กทำให้ต้องเสียการใหญ่ และแล้วการคัดเลือกหญิงสาวเพื่อจะเป็นพระมเหสีของฝ่าบาทก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งแต่ละขั้นตอนผมบอกได้เลยครับว่าแซ่บซีดจนผมไม่สามารถเอาคลิปเต็มมาลงได้เลยครับ แล้วในท้ายที่สุดก็เหลือหญิงสาวเพียงสองคนเท่านั้น ที่เหมาะสมจะได้รับการคัดเลือกเป็นพิเศษ นั่นก็คือนางเอกของเรากับซองจุงแมคนของพระมเหสีจาง ที่เข้าตาของฝ่าบาทเป็นอย่างมาก ในวันหนึ่งขณะที่นางเอกกำลังซ้อมรำดาบ ซุงแจก็จำได้เลยว่านางคือหญิงที่เขาเคยหลงรักในสมัยวัยเด็ก ซึ่งพ่อของนางนั้นถูกพ่อของซุงแจใส่ร้ายป้ายสีจนต้องตาย และแม้ว่าซุงแจจะรู้แล้วว่านางคือใคร เขาก็ยังคงเก็บเงียบเอาไว้คนเดียว จากนั้นไม่นานอิมซาฮงก็ได้รับรายงานว่านางเอกไม่ใช่ลูกสาวของใต้เท้าโจ แต่เป็นเพียงคนฆ่าสัตว์เท่านั้น ทำให้อิมซาฮงเริ่มเกิดความไม่ไว้วางใจในตัวนาง ในงานแสดงของเหล่าหญิงสาวที่ได้รับคัดเลือก นางเอกก็ได้พุ่งตรงมาที่ฝ่าบาท เพื่อหมายจะเอาชีวิตของพระองค์ ตอนนั้นเองอิมซาฮงก็ได้สั่งคนยิงธนูอาบยาพิษเพื่อฆ่านาง แต่ซุงแจได้เข้ามาช่วยนางเอาไว้ได้ทัน ซุงแจเลยได้ฉวยโอกาสนี้เป่าหูของฝ่าบาทว่าเป็นฝีมือของพวกกบฏ เพื่อที่เขาจะได้ถือโอกาสกำจัดขุนนางที่เป็นศัตรูทั้งหมด ซึ่งฝ่าบาทก็ลงโทษอย่างเหี้ยมโหด โดยให้หญิงสาวที่เป็นลูกและเมียของขุนนางเหล่านั้น ยิงธนูใส่สามีและพ่อของตนเอง จากนั้นไม่นานซุงแจที่ไม่ต้องการให้นางเอกเป็นพระมเหสี จึงได้คัดชื่อของนางกับซองจุงแมออก โดยอ้างว่าคุณสมบัติไม่ผ่าน แต่ทางฝั่งของพระมเหสีจางสืบทราบมาว่านางเอกมีแผนจะลอบปลงพระชน จึงได้นำตัวของนางเอกและซองจุงแมกลับมา เพื่อชิงความเป็นหนึ่ง ว่าใครจะได้เป็นพระมเหสีของฝ่าบาท ซึ่งวิธีการในการคัดเลือกนั้นก็บอกได้เลยครับว่าแซบเวอร์อีกแล้ว เพราะกษัตริย์ให้นางสองคนแข่งกัน ถ้าใครถึงจุดสุดยอดก่อน คนนั้นจะถูกตัดหัว แต่ถ้าผมเป็นฝ่าบาทแล้วล่ะก็ ผมจะเก็บเอาไว้ทั้งสองคนเลยครับ ซึ่งทั้งสองสาวก็ต่อสู้ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือด แต่ในท้ายที่สุดนางเอกนั้นก็สามารถเอาชนะไปได้ แล้วขณะที่ฝ่าบาทกำลังจะตัดหัวซองจุงแม นางเอกก็ได้ร้องขอชีวิตของนางเอาไว้ ฝ่าบาทจึงให้ซองจุงแมเป็นคนรับใช้ของนางเอก ในเช้าวันถัดมาซุงแจได้รีบมารับตัวของนางเอก โดยหวังจะพานางหลบหนีออกจากวัง แต่หลังจากเดินทางไกลมาได้สักระยะ พอนางเปิดผ้าออก สาวคนนั้นกลับกลายเป็นซองจุงแม ในเวลาเดียวกันนั้นเอง นางเอกก็ได้เข้าวังไปเป็นที่เรียบร้อย นางได้หลอกล่อฝ่าบาทเพื่อที่จะหาจังหวะไปเอามีดเงินที่ฉากหลัง แล้วนางเอกก็ได้หยิบมีดเงินเพื่อจะปลงพระชน แต่คนของพระมเหสีจางก็ได้เข้ามาจับกุมตัวนางเอาไว้ได้ทัน จากนั้นฝ่าบาทก็ได้นำตัวบ่าวรับใช้ที่คอยดูแลนางเอกมาตั้งแต่เด็กมาประหาร แถมยังขุดศพเอาหัวพ่อของนางเอกขึ้นมาทุบทำลายอีกครั้ง ส่วนทางด้านอิมซาฮงก็รีบพาลูกชายมาขออภัยโทษจากฝ่าบาท ซึ่งตอนนี้ฝ่าบาทก็รู้ความจริงแล้วครับว่า ชุดที่อิมซาฮงนำมาให้นั้น ไม่ได้เป็นชุดของแม่พระองค์ แต่เป็นชุดที่อิมซาฮงนำมาตบตาเท่านั้น แต่ฝ่าบาทก็ยังคงใช้งานสองพ่อลูกต่อไป โดยมีรับสั่งให้ซุงแจไปฆ่านางเอก ซุงแจจึงมาที่ห้องขัง เขาได้ให้นางเอกกินยาบางอย่าง ก่อนที่จะได้เอามีดแทงนางเข้าไปหลายทีเพื่อตบตาคนของฝ่าบาท และซุงแจก็ใช้ให้ซองจุงแมมาคอยดูแลนางเอกที่กำลังเจ็บหนัก ต่อมาซุงแจก็ได้เอามีดที่เต็มไปด้วยเลือดของนางเอกไปให้ฝ่าบาททรงวาดรูป และฝ่าบาทก็ได้มีรับสั่งให้สองพ่อลูกเกณฑ์สาวงามเข้าวังอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ซุงแจได้แอบเข้าร่วมกับกลุ่มที่คิดก่อการกบฏ ซุงแจได้ล่อลวงให้ฝ่าบาทออกจากวัง โดยหลอกว่ามีหญิงสาวจำนวนมากกำลังรอพระองค์อยู่ แต่พอมาถึงซุงแจก็ได้เอาดาบแทงไปที่ขาของฝ่าบาท พร้อมกับได้ถวายเหล่านางสนมให้กับฝ่าบาท เนื้อขาวนวล อวบอัน จมูกโด่งๆ นางเหล่านั้นก็คือหมูนั่นเอง จากนั้นซุงแจก็ได้ยิงธนูไฟเพื่อเป็นสัญญาณให้เหล่ากบฏบุกเข้าเมือง ในเวลาเดียวกันนั่นเองนางเอกก็บุกเข้ามาในห้องนอนของฝ่าบาท เพื่อจะเข้ามาปลงพระชน แต่เมื่อนางได้มองเข้าไปในแววตาภายใต้หน้ากาก นางก็รู้ว่าเขาคือซุงแจไม่ใช่ฝ่าบาท ซุงแจนั้นต้องการจะไถ่โทษด้วยชีวิตของตนเอง แต่นางเอกก็ไม่ได้ลงมือ แล้วอิมซาฮงก็ได้ยิงธนูใส่นาง เขาโกรธมากที่ลูกชายเปลี่ยนไปเพราะนาง ซุงแจนั้นต้องการจะเตือนสติพ่อที่หลงไหลในอำนาจ เขาจึงยอมสละชีวิตของตนเอง แต่นั่นกลับทำให้อิมซาหงยิ่งโกรธมากกว่าเดิม คิดจะลงมือฆ่านางเอก แล้วกลุ่มกบฏก็บุกเข้ามาฆ่าเขา ซุงแจจึงได้มีคำขอสุดท้ายก่อนตาย ขอให้พาตัวนางเอกหนีไป และในวันที่สองกันยาปี หนึ่งพันห้าร้อยหก หลังรัฐประหารครั้งแรก องค์ชายจินซองก็ได้ขึ้นครองราชย์แทน แล้วหนังก็จบลงที่ชายคนหนึ่งกำลังแสดงการฆ่าสัตว์อยู่ เขาก็คืออิมซุงแจ โดยมีนางเอกกำลังยืนมองดูเขาอยู่ ซึ่งหนังเรื่องนี้นั้นถูกสร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงอิงประวัติศาสตร์เกาหลี แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ